วัดศรีสุมัง ร่วมกับชุมชนวัดศรีสุมัง ชุมชนวัดโพชัย ชุมชนกลางธงชัย ชุมชนหนองสนม ประวัติความเป็นมา
อนฮักมาจากชาติที่แล้
เผ่าผู้ไทย เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด
ว
รองลงมาจากกลุ่มไทยลาว
หากบ่เห็น
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แวว ก็ยืนต่อแถวรอ
โดยมีแม่น้ำโขง แยกกลุ่มนี้ออกจากผู้ไทยในภาคเหนือของลาวและยวน กลุ่มผู้ไทยกลุ่มใหญ่ที่สุด จะอยู่แถบลุ่มน้ำโขง และแถบเทือกเขาภูพาน เช่นจังหวัดนครพนม ได้แก่อำเภอธาตุพนม เรณูนคร นาแก จังหวัดสกลนคร ได้แก่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้แก่อำเภอกุฉินารายณ์ เขาวง สหัสขันธ์ ส่วนผู้ไทยที่อาศัยอยู่ภาคกลาง ในจังหวัดราชบุรี และเพชรบุรี ในย่านนั้นเรียกว่าลาวโซ่งเป็นต้น เผ่าผู้ไทยเป็นคนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ในแคว้นสิบสองจุไทย และอาณาจักรล้านช้าง การเคลื่อนย้ายของชาวผู้ไทยเข้าสู่ภาคอีสาน
โอ้ยหนอ ความรู้สึกบอกน้องได้
มีหลายครั้ง
ลงยิ้มใส่มือแรกเห็นกันได้อา
และมาจากที่ต่างๆกัน จึงทำให้กลุ่มผู้ไทยที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดสกลนคร
ใจเอ๋ยคือจังเป็นดอกคนเธอ
เรียกชื่อตนเองตามแหล่งเมืองเดิมของตน
คบกันมาแต่นานแล้ว
เช่น ผู้ไทยวัง คือผู้ไทยที่อพยพมาจากเวงวัง
ไอ้เอ๋ยน้องเข้าแถวบอกใจเจ้า
มาตั้งบ้านเรือนอยู่แถบอำเภอพรรณานิคม
แค่สายตาไอเที่ยวสู่มีสังหรณ์ให้รับรู้ไอ้คือคู่ที่ต้องหา
ผู้ไทยกระป๋อง คือผู้ไทยที่อพยพมาจากเมืองกระปอง
ไอ้คือคู่ที่ต้องหา
มาตั้งบ้านเรือนในเขตอำเภอวาริชภูมิ ผู้ไทยกระตาก คือผู้ไทยที่อพยพมาจากเมืองกระตาก มาตั้งบ้านเรือนอยู่แถบตำบลโนนหอม
โอ้ยหนอคือเป็นอายสุมือ
และแถบริมหนองหานทางทิศใต้
หอดทุกนาทีจน
การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมเผ่าผู้ไทย
เบิ่งกันไปละนานนานเพื่อยืนยันว่าฮักอา
มีลักษณะความเป็นอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นกลุ่มคนที่ทำงานหนัก
สน
มีความขยันขันแข็ง
มีสิ่งใดมาขวางกันแค่มีกันทุกก้าวย่าง
มัธยัสถ์ ทำงานได้หลายอาชีพเช่น
ข้างหัวใจเป็นหมื่นครั้ง
ทำนา
ก็มีอายแต่ผู้เดียวก็มีอายแต่ผู้เดียวนะ
ทำไร่ ค้าวัว ค้าควาย นำกองเกวียนบรรทุกสินค้าไปขายต่างถิ่นที่เรียกว่า นายฮ้อย เผ่าผู้ไทยเป็นกลุ่มที่พัฒนาได้เร็วกว่ากลุ่มอื่น
ให้จางแต้มความหวังบ่ให้ขาด
มีความรู้ความเข้าใจ และความเข้มแข็งในการปกครอง มีหน้าตาสะสวย
หักมาแต่ชาติก่อน
ผิวพรรณดี กิริยามารยาทแช่มช้อย
หนาวเย็นฮ้อนก็บ่ลืมจัก
มีอัธยาศัยไมตรีในการต้อนรับแขกแปลกถิ่น
บ่เข้าใจ
จนเป็นที่กล่าวขวัญถึง
ตัวเองเหมือนกัน
เผ่าผู้ไทย
ว่าเป็นหยัง
นิยมนุ่งผ้าซิ่นหมี่ตีนต่อเป็นผืนเดียวกันกับผ้าผืนกว้างประมาณ
ต้องฮักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี
สี่ถึงห้า นิ้ว ย้อมครามเกือบสีดำ
แต่ใจดวงนี้ก็ยินดี
เรียกว่าผ้าดำ
รออาย
หรือซิ่นดำ สวมเสื้อแขนกระบอกสามส่วน สีดำขลิบแดง ติดกระดุมเงินหรือเหรียญสตางค์ หรือกระดุมขาวติดเรียงสองแถว ห่มด้วยผ้าขิดพื้นเมือง เปลือยไหล่ด้านขวา และมัดชายผ้าสีข้างด้านขวา
โอ้ยหนอยานแต่ในหัวใจอาย
นิยมสวมสร้อยคอ
พ่อคนใหม่สิลืมลงสันเดอาย
สร้อยข้อมือ ข้อเท้า ที่ทำจากโลหะเงิน
โอ้ยหนอ
เกล้าผมเป็นมวยสูงตั้งตรงใช้ผ้ามน
บ่ซื้อทองดอกคือคำ ที่เที่ยวมาสัญญาไว้
หรือแพรมน ทำเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆ ม้วนผูกมวยผม
อายเอ๋ยคอยรู้ตนคนคอยท่าแม่นไผมาโนแล้ว
ประเพณีและความเชื่อ วัฒนธรรมการทอผ้าห่มผืนเล็กๆใช้สำหรับห่มแทนเสื้อกันหนาว
หักตั้งแต่ชาไอแล้ว อย่าหมกแก้วดอกสู้กินอย่าหมกแก้วดอกสู้กิน
ใช้คลุมไหล่ เรียกว่าผ้าจ่อง
นะ
นอกจากนี้ยังมีผ้าแพรวา ใช้ห่มเป็นสบาย ซึ่งมีแหล่งใหญ่ที่บ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ และมีผ้าลาย ใช้เป็นผ้ากั้นห้อง หรือห่มแทนเสื้อกันหนาวได้ ซึ่งมีแหล่งใหญ่ที่บ้านนางอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร
โอ้ยโน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยน้อความรู้สึกบอกน้องได้ ลงยิ้มใส่มือแรกเห็นสันเดอาย ใจเอ๋ยคือจังเป็นดอกคนเคยคบกันมาแต่นานแล้ว อายเอ๋ยยอมเข้าแถวบอกใจท่าแค่สายตาไอเที่ยวสู่มีสังหรณ์ให้รับรู้ไอคือผู้ที่สองหาไอคือคู่ที่สองหา โอ้ยหนอคิดเป็นนายสุมือคิดหอดทุกนาทีใจ เบิ่งกันไปละนานนานกล้ายืนยันว่าฮักอาย บ่สน มีสิ่งใดมาควงกันแค่มีกันทุกก้าวย่างถามหัวใจเป็นหมื่นครั้งก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวนะ เที่ยวเขียนใจบ่ให้จางแต้มความหวังบ่ให้ขาดตอน คือหักมาแต่ชาติก่อนอุ่นหนาวเย็นฮ้อนก็บ่ลืมจักที บ่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าเป็นหยังต้องหักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี แต่ใจดวงนี้ก็ยินดีรออาย โอ้ยหนอยานแต่ในหัวใจอายพอคนใหม่สิลืมลงเสน่ห์อาย โอ้ยหนอบ่ซื้อตรงดอกคือคำที่เที่ยวมาสัญญาไว้ อายเอ๋ยซอยรู้ตนคนคอยท่าแม่นไผมาโนเว้าแล้วหักตั้งแต่ชาติที่แล้วอย่าหมกแอวดอกสู้กินอย่าหมกแอวดอกสู้กิน นา อายเอ๋ย โอ้ยหนอความรู้สึกบอกน้องได้ ลงยิ้มใส่มือแรกเห็นสันเดอาย ใจเอ๋ยคือจังเป็นดอกคนเคยคบกันมาแต่นานแล้ว อายเอ๋ยยอมเข้าแถวบอกใจท่าแค่สายตาไอเที่ยวสู่มีสังหรณ์ให้รับรู้ไอคือผู้ที่สองหาไอคือ ที่ส่องหา โอ้ยหนอคิดเป็นนายสุมือคิดหอดทุกนาทีใจ เบิ่งกันไปละนานนานกล้ายืนยันว่าฮักอาย บ่สนมีสิ่งใดมาขวางกันแค่มีกันทุกก้าวย่างถามหัวใจเป็นหมื่นครั้งก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวก็มีอ้ายแต่ผู้เดียวนะ เที่ยวเขียนใจบ่ให้จางแต้มความหวังบ่ให้ขาดตอน คือหักมาแต่ชาติก่อนอุ่นหนาวเย็นฮ้อนก็บ่ลืมจักที บอกเข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าเป็นหยังต้องหักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี แต่ใจดวงนี้ก็ยินดีรออาย โอ้ยหนอยานแต่ในหัวใจอายพอคนใหม่สิลืมลงเสน่ห์อาย โอ้ยหนอบ่ซื่อตรงดอกคือคำที่เที่ยวมาสัญญาไว้ อายเอ๋ยซอยรู้ตนคนคอยท่าแม่นไผมาโนเว้าแล้วหักตั้งแต่ชาติที่แล้วอย่าหมกแอวดอกสู้กินอย่าหมกแอวดอกสู้กิน นะ อายเอ๋ย
โดยเทศบาลตำบลพังโคน ร่วมกับชุมชนทุกชุมชนในเขตเทศบาลตำบลพังโคน ประวัติความเป็นมา เผ่าไทยลาว หรือไทยอีสาน เป็นชนกลุ่มใหญ่ ที่มีอยู่ทั่วไปทุกอำเภอภายในจังหวัดสกลนคร โดยประวัติเมืองสกลนคร กลุ่มไทยลาวที่เป็นกลุ่มเก่าแก่ที่สุด ที่เข้ามาตั้งชุมชนหมู่บ้านขึ้นตามแหล่งศาสนสถานในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากกลุ่มขอมเสื่อมอำนาจไปแล้ว ดังปรากฏบนหลักศิลาจารึกหลายแห่ง เช่นที่บ้านแร่อำเภอพังโคน เผ่าไทยลาวกลุ่มสำคัญ คือกลุ่มบริวารเจ้าโสมพมิตรได้เข้ามาดูแลรักษาพระธาตุเชิงชุม
ละฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแดง หอมดอกแค
หลังจากนั้น
ยามคำคำ
พระยาบ้านเวอร์ ได้นำบุตรหลานเจ้าโสมพมิตรหรือชัยสุนทร มาตั้งเมืองที่บ้านธาตุเชิงชุม
ฟ้าอำตา
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ตะเวนตกทองค อยลงลอยลิ
ทรงแต่งตั้งให้พระยาบ้านเวอร์เป็นพระธานีเจ้าเมืองสกลนคร
แม่นบังเวิน
ท้าวหมาป้องเป็นอุปฮาต
แม่นบังเวิน
ท้าวหมาฟองเป็นราชวงศ์ นับเป็นกลุ่มไทยลาวกลุ่มแรกที่ปกครองเมืองสกลนคร
เออเออ
แม้จะมีการเปลี่ยนเป็นกลุ่มไทยยอสายราชวงศ์มหาชัยกองแก้ว มาเป็นเจ้าเมืองในสมัยต่อมา แต่ทางราชสำนักก็ยังแต่งตั้งให้ผู้นำกลุ่มไทยลาวเมืองกาฬสินธุ์ ให้ดำรงตำแหน่งในกลุ่มอาญาสี เพื่อเป็นการทวงดุลอำนาจกลุ่มไทยลาวสกุลณกาฬสินธุ์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญทางการเมืองการปกครอง เช่นเดียวกับกลุ่มพรหมสาขาณสกลนคร
ฟังโค้งพยายามคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดง
ในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่
คำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าวอนอ่อนคำหักเหมือนอายแอบ
ดังปรากฏข้อความในเอกสารพงศาวดารเมืองสกลนครว่า การอพยพของชนกลุ่มไทยลาวเข้าสู่สกลนครครั้งใหญ่
ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเดินระวังเวิร์นแมว
เกิดขึ้นราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก
นาขอฝากสำเนียงที่ลอยลองล่องลอยไปทั่วทา
เมื่อเมืองร้อยเอ็ด เมืองอุบล เกิดความแห้งแล้งติดต่อกันหลายปี
เป็นมนต์ให้พี่ยาลอยลงมาหาน้องอยู่
จึงได้พากันอพยพเข้ามาอยู่ในแขวงเมืองสกลนครเป็นอันมาก นับว่ากลุ่มไทยลาว ได้เข้ามาปะปนกับกลุ่มไทยโยย ตามเมืองพังโคน และสว่างแดนดินเป็นต้นมา การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรม เผ่าไทยลาว มีลักษณะความเป็นอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
เตือเตือนระวังเบิ้นเตือเตือนตุ่มเตือเตือนระวังเบิ้นเตือเตือนที่ขาดเจ้าเยาที่เขายืนยังผู้ตีเอิ่นใส่แฟนคิวแล่นแคนกันบ่แม่นแฟนไปคิวแล่นแคนกันบ่แม่นแฟนไปกันให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่
ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นทำนา ทำไร่ และมีการทอผ้าฝ้าย ผ้ามัดหมี่ ไหม การจักสาน การทำแคน และเล่นลายแคน จนมีชื่อเรียกกลุ่มนี้ว่า
ทางพี่มาทางนี
ลาวเป่าแคน
้
เผ่าไทยลาว นิยมผ้าฝ้ายมาแต่เดิม แต่งกายด้วยผ้าย้อมคราม
ม
ทั้งเสื้อและผ้าสิ้น
ีหมูซ้อนนั้นเคียงหรือไปก็หรือว่าคืดจากใดกะใจเจ้าห่วงนางบัวดอกตังเจ้าผู้ตังงามคำบัวดอกตังเจ้าผู้ตังงามคำมวยความดอก
เป็นสีดำ ต่อมาได้พัฒนาการทอผ้ามัดหมี่ มีลวดลายและสีสันงดงาม นิยมนุ่งผ้ามัดหมี่ ผ้าฝ้าย ผ้าไหมเป็นสิ้นตีนจก
โอ้กกความดำสิโอลมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน
สวมเสื้อแขนกระบอก คือทอจากแพร ตกแต่งให้มีจีบระบาย สวมสร้อยที่เป็นรัตนชาติ เช่น มุก มากกว่าสวมสร้อยเงิน สอดชายเสื้อในสิ้นฝ้าย มีไหม คาดเข็มขัดเงิน จุดเด่น นิยมผ้าขาวม้าทั้งชายและหญิง ประเพณีและความเชื่อ
รำรำก่อน
ชนเผ่าไทยลาว
รำงอนมาก่อนกันก่อน
ได้รับอิทธิพลความเป็นชาวเมือง
รำรำก่อน
จากราชธานีเวียงจันทร์
รำงอนมาก่อนก่อนนะ
มาตั้งแต่สมัยโบราณ จึงทำให้กลุ่มไทยลาว
ลีลามวยดังหงเอินอีสานลำเพลินอรชนอ่อนแอน
มีวัฒนธรรมที่เด่นชัดหลายชนิด เช่น
อีสานลำเพลินอรชน
การปฏิบัติตนตามจารีตที่เรียกว่า ฮีตสิบสองคลองสิบสี่ ซึ่งก่อให้เกิดการทำบุญตามเทศกาลในรอบปี ก่อให้เกิดงานบุญสำคัญคืองานบุญพเวท หรือพระเวสสันดร และบุญบั้งไฟ
ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอินตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเพลิดเพลินระวังเวินแววมาขอฝากสำเนียงนี้ลอยลงล่องลอยไปทั่วตารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เบินเบอ